ตอนนั้นนะ
ตีระฆังก็ด้วยความกลัวเนาะกลัวด้วย
อ๋อตีด้วย
อา
แล้วก็เห็น
โอ้โอ้โฮ
เปรต
<chuckles>
เห็นเปรตยืน
โอ้
เขามาขอส่วนบุญหรือไง
เออประมาณนั้นนะ
อ๋อ
เออมันพูดให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อหรอก เนาะของพวกนี้มันลี้ลับ
เออ
แต่เราเป็น ผู้ถือศีลนะ
อืม
เราก็ เรามีได้เวลาตีระฆังตีก่อนตีสี่ตีสี่เราก็ต้องเคาะระฆังเพื่อเป็นยามของทางวัด
อืม เคาะระฆังเพื่อทำวัดใช่ไหม
ทำวัดเช้า
ทำวัดเช้า
แต่อันเนี้ยที่ไปเจอเขาก็ไปเจอเปรตอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
เออ
แล้วก็ไปเล่าให้หลวงพ่อฟัง
เราก็ไปเล่า ให้หลวงพ่อฟังพระฟัง
อ๋อหลวงพ่อเขาว่าไงอะ
พระก็ เขาก็บอกว่าเขาอยู่มานานแล้ว
อ๋อ
อืม
แสดงว่าทุกวันนี้เปรตนี่ก็ยังอยู่
ยังอยู่ไม่หรือยังไงผมก็ไม่รู้ที
อ๋อ
อืม
ยังไม่ไปเกิดหรือว่าไปเกิดแล้วก็ไม่รู้
อืม
เกิดเป็นหรือเปล่าวะเปรตนี่ หรือว่าเจ้าเปรตเจ้าที่หรือเปล่า
<chuckles> เออผมก็ไม่รู้ทีอะครับ
อ๋อ
เออ